เพราะเหตุใดถึงไม่นอน
เกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายจึงได้รออยู่ในห้อง
คนที่เดินทัพในทะเลทรายแล้ว แค่ภูเขายามฝนตกจะยากอะไร
อ๋อ เดินทางตอนไหนเจ้าคะ
รอฝนหยุดตก แล้วเราค่อยไป
เช่นนั้นอาจารย์พักเถอะเจ้าค่ะ
พวกท่านสามีภรรยาชะตาต้องกัน ตอนไปข้าก็ไปส่ง เมื่อกลับมาก็เป็นข้าอีก
ท่านเข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่อย่างที่ท่านคิด
นายเรือ ท่านรับส่งคนทุกวัน เคยได้ยินหรือว่าเห็นเรื่องที่น่าสนใจหรือไม่
<laughs> แม่น้ำนี่เน่ะเรื่องราวมากมาย แม่น้ำอู่เจียงที่อยู่ทางต้นน้ำมีเรื่องเซี่ยงอีบอกลาอีจี แล้วก็เรื่องหลังจากที่ซีซือช่วยแคว้นและถูกถ่วงน้ำ
มีคนบอกว่านางล่องเรือไปทั่วกับคนที่รักแล้ว
แม่นางน้อยชอบจุดจบที่เป็นสุขเหรอ
ดีกว่าถูกถ่วงน้ำ
อย่าเล่าเรื่องน่าเศร้าเลย
เช่นนั้นก็เล่าเรื่องวีรบุรุษ
โจหลังซื่อปี้เหรอ
<laughs> เหมือนว่าแม่นางน้อยฟังมาหมดแล้ว เล่าเรื่องช่วงนี้แล้วกันนะสี่ปีก่อนอ๋องน้อยหนานเฉินแห่งแดนเหนือเคลื่อนทัพมาทางใต้ เดินทัพจนถึงแม่น้ำนี้แล้วก็ตั้งค่าย เขากับท่านอ๋องคนหนึ่งแห่งหนานเซียวร่วมแรงร่วมใจสร้างหอเล็กๆขึ้นมา จากนั้นเชิญชนเผ่าตะวันตกเฉียงใต้ หัวหน้าแดนเหนือและตะวันตกมาเจรจาสงบศึกนะ
หอเตี้ยงเจียง
แม่นางรู้จักด้วยเหรอ
ได้ยินมาบ้าง ได้ยินว่าเขาแบ่งเขตกันจากแผนที่รุ่งขึ้นก็ทำลายหอแล้วจากไป เหลือเพียงสัญญาที่สิบปีก็จะไม่เสื่อมคลาย
ใช่ใช่เป็นเช่นนี้แหละ หอที่ว่าน่ะสร้างไว้ทางโน้นน่ะ เอ้า นั่นธงกองทัพขัตติยะนี่
น้อม
น้อม
น้อมรับท่าน
รับท่าน
รับท่านอ๋อง
อ๋อง
อ๋อง
ท่าน ท่านอ๋องเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ท่านท่านอ๋อง เชิญลงขอรับ เป็นห่วง
มา
ท่านอ๋อง
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์
ได้ข่าวว่าเจ้าข้ามไปเพื่อข้า
ได้ข่าวว่าท่านเกือบล่วงเกินฮ่องเต้หนานเซียวก็เพราะข้า
อืม
ศิษย์พี่สาม
ถ้าขาของข้าไม่หักต้องไปรับเจ้าแน่
อืม
ท่านอ๋อง
เจ้าต้องมอบอำนาจธุระมาก ไม่ต้องเห็นเราเป็นแขกหรอก ไปเถอะ
ขอรับ อาตมาไปเดินเล่นนะ
ที่จริงข้าอยากจะให้เจ้ากับพี่ชายอยู่ด้วยกันมากหน่อย จะได้จิตใจผ่อนคลาย คิดไม่ถึงว่าจะเศร้ากว่าเดิม
ศิษย์มีคำถามเจ้าค่ะ
ว่ามา
หากมีความจริงใจต่อกัน แต่เพราะเหตุผลมากมายที่ไม่อาจครองคู่ ถึงรู้ว่าควรปล่อยวางแต่ทำไม่ได้ ควรทำอย่างไรเจ้าคะ อาจารย์ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรใช่หรือไม่
ที่หอหนังสือ หวนอี้ก็เคยถามข้าเช่นนี้ เขาถามว่าสำนึกเสียใจกับคำสาบานตอนนั้นหรือไม่ ข้าเองก็ไม่รู้ว่าควรตอบเช่นไร แต่ว่าที่ริมน้ำคำพูดของนายเรือทำให้รู้ ไม่ว่าจะเสียใจหรือไม่ ทางเลือกทั้งหมดก็ล้วนคู่ควร
ครั้งก่อนที่มา ตำหนักใหญ่ก็สร้างเสร็จแล้ว
คนที่เจอสถานที่แห่งนี้ก่อนคือศิษย์พี่รอง ครั้งที่แล้วที่ทิ้งท่านเอาไว้ไปจากค่ายทหารก็มาที่นี่แหละ
อืม เป็นชื่อที่ดี
<laughs> อาจารย์เป็นคนตั้ง
เป็นความคิดของซืออี แค่ยืมปากข้าพูดออกมาเท่านั้น
มิน่าศิษย์น้องถึงเอาสินเดิมมาเก็บไว้ที่นี่
พอท่านรีบขึ้นเขาข้าจะรอที่ตีนเขา ข้าแบกเจ้าเอง ไม่ได้ขอรับ เฮ้ย ศิษย์พี่ ขอยืมแรงหน่อย
ไปเถอะ
อาจารย์มาที่นี่บ่อยเหรอ
ครั้งแรกที่ข้าบาดเจ็บสาหัส เพราะว่ามาที่นี่ น่าจะตอนอายุสิบกว่า ครั้งที่ชนะศึกเมื่อครั้งนั้นได้ ก็ล้มตายไปเกินครึ่ง เหลือเอาไว้เพียงกองศพ ครั้งนั้นข้ายังไม่หนำใจ ดื่มจนเมาอยู่ที่นี่ ก็จริงอยู่ที่ติดตามข้ามันไม่มีผลดีอะไร หลายปีต่อมากองทัพสร้างผลงานนับไม่ถ้วน แต่ข้าถูกราชสำนักระแวง ขอบำเหน็จให้ผู้บังคับบัญชาไม่ได้ ละอายใจยิ่งนัก
ที่พวกเราขอไม่ใช่สิ่งของพวกนี้ คนที่เข้าใจไม่ใช่แค่ที่กองทัพหรือจวนอ๋อง ตอนไว้ทุกข์ให้ท่านลุง ข้ากับแม่มักพูดถึงท่าน พวกข้าพูดว่า ในสายตาคนนอก กองทัพขัตติยะมีเจ็ดแสนทำลายไม่ได้ แต่ทหารยิ่งรบน้อย คนเข้าร่วมก็มีไม่มาก รบต่อไปเช่นนี้ ต่อให้จะแข็งแกร่ง ก็ต้องมีวันที่สูญสิ้น ท่านแม่บอกว่า ไม่มีทหารแล้วไม่สำคัญ โจเซิงแห่งซีโจวรักษามาครึ่งชีวิตล้วนเพื่อชาวบ้านในด่าน หากมีวันหนึ่งที่ลำบาก สกุลชุย พร้อมมอบหอหนังสือให้ ท่านยังบอกว่า แดนเปลี่ยนผู้ปกครองมีบ่อย ทว่าผู้กล้าเป็นนิรันดร์
ข้าไม่ใช่ผู้กล้า ข้าเห็นแก่ตัว ข้ามีเรื่องที่ข้าอยากทำ แต่ว่ากลับทำไม่ได้ หนาว
นั่งผิงไฟแล้วยังค่อยยังชั่ว
ฝนตกนานเนอะ
เมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย
นั่นน่ะสิ
คืนนี้ช่างเย็นเหลือเกิน
ได้ไฟอุ่นๆค่อยยังชั่วหน่อย
ฟืนจะพอไหมเนี่ย
หิวด้วยหนาวด้วยเนี่ยแย่จริง
ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะ โอ้ย
ท่านรู้ได้อย่างไรว่ามีบ้านร้างอยู่
เพราะว่าข้าสั่งเอาไว้ให้พวกชาวบ้านย้ายออกไป ที่นี่เคยเกณฑ์ทหาร บุรุษส่วนใหญ่ล้วนจากไป เหลือแค่สิบกว่าครัวเรือนสตรีและเด็กเสี่ยวอี้พาพวกเขาย้ายไป หาที่พักในซีโจว
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณนะ
อุ่นขึ้นแล้ว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณขอรับ
<laughs> นี่เจ้าหนุ่มคนนั้นน่ะเช็ดผมให้แห้งก่อนสิจะมัวแต่เช็ดหน้าทำไมผมเปียกทั้งคืนจะป่วยเอาได้นะอะ <laughs>
หาที่ดีๆเจอแล้วมีกองไฟด้วย มานี่มานี่มานั่งก่อน รู้จักเลย
แม่นางนั้นน่ารักดี
ถ้าหากว่าเจ้าชอบก็พาไปสิเออ
อยู่ไม่ไกลจากซีโจอย่าหาเรื่องเลยนะ กลัวว่าอ๋องน้อยหนานเฉินท่านนั้น จะอยู่ที่นี่ด้วย
จะไปเหรอ
ไม่รู้สถานการณ์ รอก่อนเถอะ
ข้ากับศิษย์พี่มาพูดถึงท่าน
งั้นหรือ พูดอะไรกัน
เยอะแยะเลยทั้งเรื่องเล็กและใหญ่ตัวอย่างเช่นฐานันดรศักดิ์ที่รับต่อจากท่านลุงเพิ่มคำว่าน้อยเองโดยพลการแสดงถึงตำแหน่งเพราะตัวอักษรนี้ถูกพระราชสารของอดีตฮ่องเต้สั่งสอนบอกว่าท่านแอบเปลี่ยนไม่สนฮ่องเต้
นั่นเพราะเสด็จพี่ด่าให้คนอื่นดู
เพราะท่านสร้างผลงานเหรอ อดีตฮ่องเต้ ไม่แคลงใจท่านเลยเหรอ
ล้วนไม่สำคัญ
เหตุใดไม่สำคัญ ท่านจับศึกนอกหลายปีไม่มีครอบครัว ทำเช่นนี้ยังถูกสงสัย คงได้แต่น้อยใจแทน
ข้าจับศึกด้านนอกไม่ใช่เพื่อปกป้อง แต่เพื่อไม่ให้มีไฟสงครามอีก ข้าแค่หวังว่าจะมีแค่ควันไฟของชาวบ้าน
เสร็จแล้ว
ไปเถอะ
ช้าก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะกลับเมือง พบชาวบ้านจำนวนมาก
ท่านอ๋องสามารถออกเดินทางได้แล้ว
ดี เซี่ยหรือ
ข้าน้อยพูดความจริง
ดี เช่นนั้นข้าฝากแม่ทัพเซี่ยกับเจ้าแล้วกัน
น้อมรับคำสั่ง
อาจารย์ท่านพูดผิดแล้วเขาติดตามข้าควรเป็นข้าน้อยดูแลเขาสิทำไมสลับกันให้เขาดูแลข้าแทนเล่า
ธนูของทหารม้าในจวนอ๋องไม่มี ของทหารม้ากับของทหารราบมันแตกต่างกัน ปกติแล้วของทหารราบรุนแรงกว่านะ ส่วนของทหารม้านั้นจะเบากว่า
ขนนกบนลูกดอกที่อาจารย์ใช้ล้วนเป็นของนกอินทรีอาจารย์ล้วนล่าเองมาตั้งแต่เด็ก
นี่เป็นขนอินทรีมีสีขาวอยู่หรือไม่
ขอรับเก็บเอาไว้ตลอดไม่มีใครแตะขอรับ
ถ้างั้นเอามาเถอะ
ขอรับสิบปีก่อนอาจารย์ล่าได้ตัวหนึ่งหายากยิ่งขนมันไม่มีสีอื่นปนนับแต่อาจารย์ยิงได้ก็ให้คนเก็บไว้ไม่กล้าใช้งาน
ขนขาวสามเส้นใช้ทำหนึ่งลูก กล่องนี้ทำได้สิบลูกพอดี เจ้าไม่ต้องทำสงครามพอใช้แล้ว
ให้ข้าเหรอ
วางไว้ก็ไม่มีประโยชน์ สู้ทำลูกธนูให้ดีกว่า ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีหน้า
อาจารย์ไม่ขอไปทีแล้ว
ข้าไม่เคยทำแบบนั้น
ทุกปีมอบผ้าแพรให้ไม่มีใครขี้เกียจเท่าท่านแล้ว
มันคือหลักฐานที่กองทัพต่อสู้เพื่อชาวบ้าน ในทุกปีสิ่งที่ข้าชอบก็คือของขวัญชิ้นนี้
วันนี้ฝ่าบาทไม่ได้ออกว่าราชกิจแล้วไทเฮามาเป็นผู้แทนพระองค์ ดูเหมือนไทเฮาจะทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องร้อนใจ ข้ามีวิธีให้เราได้เจอกันเร็วขึ้น
ท่านอ๋องมองอะไรอยู่งั้นเหรอ
ไม่ได้มอง
เหมือนกวางฝูงนี้จะมองเห็นอะไรนะ
พระพุทธเคยแปลงร่างเป็นมิคาราชาเพื่อช่วยมนุษย์ เป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุด
ทุกครั้งที่อาจารย์เศร้าก็จะอยู่ที่คอกม้า
เขาเป็นอ๋องผู้สูงส่ง ปกครองทหารนับแสน เปิดเผยด้านที่เหมือนคนธรรมดาออกมาไม่ได้ แต่ทว่ากับพวกสัตว์นี้ก็ผ่อนคลายได้บ้าง ตอนข้ามายังคลึกครื้นขนาดนี้ แต่ว่าบัดนี้คนข้างกายเขาเริ่มน้อยลงไป <sighs> เจ้าเข้าไปเถอะ ข้าจะจัดการเองเรื่องงานศพราชครู
จะไปที่ใดเจ้าคะ
ให้อาหารม้า
ข้าไปด้วย
อย่าตามมา
ทุ่งหญ้าช่างดูสวยงาม คิดไม่ถึงว่ามีดินโคลน ท่านไม่เพียงเก็บเขาไว้ แต่ยังเชื่อเขาเหมือนเดิม
ใช่แล้ว เขาเป็นกระบี่ที่เสด็จพี่ใช้จ่อที่คอข้า แต่เป็นกุนซือที่คอยช่วยเหลือข้า มีเรื่องหนึ่งที่กุนซือกำชับให้บอกเจ้าหลังจากที่เขาจากไป ภรรยาของเขาแซ่เกา เป็นสกุลเกาของอดีตไทเฮา
เขากลัวข้าเกลียดเหรอ
ใช่
ข้าจะเกลียดได้อย่างไร สกุลเก่ามีนับพัน ข้าจะเกลียดทุกคนได้เหรอ
เขาไม่เหมือนกัน เขาคิดเองว่าเป็นคนดูเจ้าเติบโต ย่อมรู้สึกผิดมากหน่อย
แล้วภรรยาของเขาล่ะ ให้โจรอ๋องดูแลหรือไม่
ไม่อยู่แล้วล่ะ
เช่นนั้นมีบุตรธิดาหรือไม่
มีคนหนึ่ง เขากลัวคนรู้ว่าเป็นสกุลเกา แล้วถูกตามล้างแค้น ดังนั้นตอนที่ยังเด็กมาก ได้ฝากสหายเลี้ยงเอาไว้
อาจารย์เคยไปนอกด่านหรือไม่
เคยไป ทิวทัศน์งดงามมาก ใบไม้ผลิปีหน้า ข้าจะพาไปด่านเยี่ยนเหมิน
ได้เหรอเจ้าคะ ข้าไปได้เหรอ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ไม่แน่ว่าหากถูกท่านแม่รู้เข้า แต่ไม่เป็นไร แม่ทัพอยู่ข้างนอก ไม่ต้องฟังคำสั่งกษัตริย์ บุตรอยู่ข้างนอก ไม่ต้องฟังมารดา